สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำ รถ หกล้อ อีซูซุนะครับ FTR สองร้อยสี่สิบ แรงนะครับ ติดเครน สามเจ็ดศูนย์ UNIC นะครับ ขาสลับหรือขาไขว้นะครับ สามารถยกงาน ได้ ห้า ตันนะครับ บางครั้งบางคราว รถคันนี้วิ่ง แปดพัน กว่ากิโลนะครับ รถสวยมากนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดง เครนนี้เรานำเข้ามาเองจากญี่ปุ่นนะครับ สนใจมาชมรถได้นะครับ ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car ครับ เต็นท์เราขายรถบรรทุกเกรด A นะครับ ซื้อรถที่เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ เรารับประกันหลังการขายหนึ่งเดือนนะครับ รถเสียสามารถเข้า ศูนย์บริการ ได้ทั่วประเทศไทยเลยครับ เราชมภายในกันนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยครับ ใครต้องการรถรุ่นนี้หาไว้ใช้ไม่ผิดหวังเลยครับ หัวเดิมทุกจุด น็อตไม่มีขยับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมเครื่องยนต์นะครับ ดูนะครับ เดิมทุกจุดน็อตไม่มีขยับ น็อตขยับให้จุดละ หนึ่งหมื่น บาทเลยครับผม สวยกว่านี้ก็ต้องเป็นป้ายแดงเลยครับ ยางเต็ม ใหม่ ทั้งเจ็ดเส้นพร้อมยางอะไหล่ ครับ สนใจรถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องมาที่ เจ เจ Auto Car นะสาธิตสาธิตการใช้งานเครนนะครับ เครนนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรง เป็นเครนมือสองนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในประเทศไทยเลยนะครับ เอ่อเรามีระบบ safety ด้วยนะครับ ถ้าลูกตุ้มถึงกระเดื่องนะครับ safety เราก็จะตัดทันทีนะครับ เห็นไหมครับ safety เราตัดทันทีเลยครับผม เรียบร้อยครับ